สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Primarch ที่มีโอกาสกลับมาใน Warhammer โฟร์ตี้เค มากที่สุดนะครับ ซึ่งมี สอง ประเด็นด้วยกันที่ผมใช้เป็นหลักเกณฑ์คือ หนึ่ง เนื้อเรื่องของตัวละครนั้น มันดีหรือเปล่า มันมีโอกาสกลับมาไหม กับ สอง คือ มันมีผลกับยอดขาย Games Workshop หรือเปล่า ผมอิงสองข้อนี้เป็นหลักนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย ตัวแรกครับ ขอพูดถึงนี่เลยครับ โรกอดอน โรกอดอนเนี่ยปรากฏตัวครั้งสุดท้ายตอน Horus Heresy ครับผม ก็ป้องกันวังหลวง ผลงานดีเป็นลูกรัก ปัจจุบันไปไหนแล้วล่ะ หายไปครับ ปัจจุบันเนี่ย รู้แค่ว่าเหลือแต่แขน ตัวหายไปไหนไม่รู้ แต่เหลือแต่แขนครับ น่าอยู่กับ Imperium Fist แขนเนี่ยอยู่ที่นั่น แต่ตัวไม่อยู่แล้ว ถ้ากลับมาได้ไหม มีโอกาสครับ ทำไม เพราะว่าผู้ตัวเขาที่หายไปอย่างเงี้ยเนี่ย โอกาสกลับมามันทำไงก็ได้อะห้าง story ยัดปุ๊บกลับมาได้เลย เช่น Lion El'Jonson Primarch of Dark Angel ครับ กลับมาเฉยๆเลยครับ แบบอยู่ก็ทะลุอะไรอะ Son of the Forest ทะลุมิติพิเศษโผล่มาได้เลย ซึ่งโลกดอนเนี่ยทำอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็อาวุธของ Emperor ครับผม มันจะมีโล่ใช่ไหม ที่เออไลออนได้ไป ดาบอยู่ที่กาลิมาน แต่กรงเล็บเนี่ยยังไม่มีใครเอา ซึ่งโลกดอนเนี่ยแขนขาด ติดกรงเล็บปุ๊บ พอดีเป๊ะเลย ดังนั้น ผมว่าโลกดอนมีโอกาสกลับมา แต่อยู่อันดับที่ห้านะครับ อันดับที่สี่ครับ จาคาไทขาน พี่ขานเนี่ยบทเยอะค่อนข้างแบบเยอะกว่าเพื่อนๆครับในช่วง โฟร์ตี้เค ก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยซัดกับมอร์ทาเรียน ทั้งเรื่องของฝีดาบและฝีปาก ซึ่งมอร์ทาเรียนเนี่ยโดนพี่ขานของเราซัดกับ warp ทันทีครับสองครั้ง สู้ไม่ได้ คือมอร์ทาเรียนเก่งแหละ buff Nurgle มาแต่พี่ขานเนี่ย plot armor ครับผม ไม่ได้ buff ได้ทั้งสิ้นแต่เอามอร์ทาเรียนกลับ warp ได้ เก่งมากๆ ความเก่งสำคัญครับ เพราะตอนนี้ Imperium นี่น่วมอยู่ แล้วก็ตามเนื้อเรื่องเนี่ย ตัวของพี่ขานเขาไปอยู่กับพวกเอลเดริซึ่งอยู่ใน Webway แปลว่าเขาสามารถโผล่มาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะ Webway มันเชื่อมกับมิติ warp เนาะมันสามารถแบบมุดมิติ warp ปุ๊บโผล่มาได้เลย ถ้าจะเกิดทาง Games Workshop ต้องการให้ตัวละครกลับมาเพื่อช่วยเหลือของพวก Imperium เนี่ย ข่านเป็นทางเลือกที่ดี คือมันไม่ยี้อะแบบ ถ้าเป็นแบบวอลแคนเนี่ย เก็บลูกแก้วมังกรเจ็ดลูกเรียกกลับมาเนี่ยมันก็ยากอยู่นะ ซึ่งผมว่ามันก็ค่อนข้างยากที่จะกลับมาในปีนี้ คือกองทัพอาจจะกลับมาได้ เช่นมีเรื่องของตัวละครใหม่อะไรใหม่ โมเดลใหม่ army box ใหม่เป็นไปได้ของวอลแคน แต่ตัว Primarch เนี่ยน่าจะกลับมายาก เพราะถ้ากลับมานี่แบบ Imperium แข็งจัดๆเลยนะ ก็เลยคิดว่าวอลแคนไม่น่าใช่ ขานน่าจะกลับมาก่อนก็มิติ warp นะครับ ไปมาสะดวก แต่ข้อเสียข้อเดียวคือข่านมันไม่ฮิต ในหมู่ Primarch นะครับ ข่านเป็นตัวละครที่ความนิยมไม่ค่อยสูงอะใช้คำนี้ดีกว่า คือถ้าเกิดบอกว่า เฮ้ย ไหนเลือก Primarch ที่ชอบที่สุดมาหนึ่งคนสิ ขานไม่ค่อยติดอันดับนั้น แล้วก็ทัพที่เล่นครับคือทัพมอเตอร์ไซค์ซึ่งอย่างที่รู้กันดีว่า กล่อง Metal Forge ปีก่อนนู่นนะที่เป็นกล่องของ White Scars ครับ ค้างชั้นนานมาก แปลว่าเขา Games Workshop น่าจะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดออกขายมาเนี่ย ยอดขายจะไม่ดีหรือเปล่าก็เลยแบบ อืมอย่าพึ่งแล้วกัน แต่ตามเนื้อเรื่องเนี่ย กลับมาได้ง่ายสุดเลยนะ ถัดไปผมรีเมนรัตโอ้โห อันนี้นี่ต้องบอกว่า ตามเนื้อเรื่องโอกาสกลับมายากมาก เพราะว่าเขาพูดเอง เขาจะกลับมาเมื่อ Wolf Time มาถึงคือช่วงแบบสำคัญที่สุดของการต่อสู้เป็นช่วงไคลแม็กซ์ช่วง peak เป็นศึกตัดสินระหว่างมนุษย์กับอะไรก็ตามเนี่ยฮะเขาจะกลับมา ปัจจุบันยังไม่ถึงขั้นนั้น โอเค Necron บุก Tyranid บุก Tau บุก Chaos บุก แต่ยังไม่ถึงขั้นแบบจนเจียนจะแตก Terra จะระเบิดแล้ว ไม่ถึงขั้นนั้นครับ ถ้าตามในเรื่องรีเมรัสน่าจะมาเป็นตัวท้ายๆเลย คือแบบสัก สิบแปด คนใช่ไหม Primarch ก็สิบเจ็ด สิบแปดอะแถวๆนั้นเลยครับ น่าจะกลับมาช้ามากตามเนื้อเรื่องนะ ถ้าเขาไม่ไม่แบบหาเรื่องอะไร แต่ในบอกบอกอย่างนี้แล้วทำไมมาอยู่อันดับสามอะเพราะช่วงนี้ Games Workshop เขาเสียความนิยมครับผม เรื่องอะไรคุณก็รู้กันดีเนาะทางเดียวที่จะเอาความนิยมกลับมาได้ต้องเอาตัวละครแบบ peak ๆเด็ดๆกลับมาครับ เพื่อดึงกระแสกลับ เฮ้ยนี่นะ นี่กลับมาแล้วนะ กลับมาเล่นกันเถอะรีเมนรัสเป็นทางเลือกที่ดีครับผม คือถ้ากลับมาเนี่ยนะ กระแสไฮฟ์เนี่ยมาเต็ม ใครๆก็ peak รีเมนรัสมาปุ๊บ ผมก็อยากได้ เอามาทำโมเดลคู่พี่สิงห์และเอลจอห์นสันก็ได้ครับผม และอีกอย่างคือตัวของ Space Wolf เนี่ย ความนิยมสูงมากๆนะฮะ แต่ว่าโมเดลใหม่ๆ ไม่ออกมานานแล้ว ถ้าไปดูตาม shelf เนี่ยเป็นโมเดลเก่าค่อนข้างเยอะ กลับมาได้ครับผม คน happy แต่มันก็นะ ตามเนื้อเรื่องคือถ้ากลับมาได้คือแบบ เฮ้ย Wolf Time มาถึงเร็วจังวะ อ๋อ ตอนนี้ Wolf Time ของ Games Workshop ว่ะ กระแสมันตก ต้องมาช่วยดึงยอดหน่อย ตามนะครับ อันดับสามรีเมนรัสอันดับสองครับ Perturabo พวก Chaos เนี่ยผมให้อยู่อันดับสูงหน่อย เพราะว่า ปีก่อนพักดีได้ Lion El'Jonson มาแล้ว peak มาก Model of the Year ปีนี้ถ้าเกิดเป็นพวกฝั่ง Chaos จะไม่แปลกใจ เพราะว่ามันต้องมาสลับกันอะไม่ใช่ว่า Primarch มารัวๆแล้ว Chaos แตกมันไม่ใช่ป่ะ มันต้องเป็น Chaos มารัวๆแล้ว Primarch ต้องมาช่วยยันพวก Chaos เนี่ยเป็นไปได้ Perturabo ค่อนข้างจะมีโอกาสกลับ เพราะว่าตัวของกองทัพแกเนี่ย ได้ประโยชน์จากวัสชอค่อนข้างเยอะ ซึ่งวัสชอมีบทเด่นในตอน Ark of Omen ไอตัวที่เป็นเทพเครื่องจักรอะครับ ไอตัวนั้นเนี่ย มันรวบรวมทูดูชาเครื่องยนต์โบราณนั่นแหละ มันทำอะไรสักอย่างเพื่อให้มันเป็น Chaos God ตนที่ห้าครับผม ซึ่งถ้าเกิดวัสทอเถลิงอำนาจปุ๊บเนี่ย Perturabo มีโอกาสไปอยู่กับวัสทอได้ครับผมดังนั้นเลยให้เป็นอันดับสูงขึ้นมาหน่อย แล้วที่สำคัญเลยพี่โบเนี่ยเป็นตัวตึงครับ ตอน Horus Heresy เนี่ยไม่มีพี่โบเนี่ยบุกไม่ถึงเทอร่าง่ายๆนะครับ การปิดล้อมเทอร่าที่ได้ประโยชน์สูงๆ สู้ง่ายๆเนี่ยเพราะพี่โบเปิดทางไว้ทั้งนั้นครับ ถ้าถามว่า อยากให้พี่โบกลับมาไหมอยาก เพราะ Iron Warrior เนี่ยแฟนคลับเยอะนะครับ เดือดมากๆ แต่ก็นั่นแหละ ผมให้เป็นอันดับที่ สอง เพราะว่าคนที่หนึ่งนะครับ โอกาสกลับมาสูงที่สุดเลย คนนั้นคือ ฟูกิมครับผม ต้องกลับแล้วป่ะ คือ มี พูดถึงไว้ใน Codex of Space Marine นะผมว่ามันจะแยกออกมาละไอ Codex ของ ใครนะ Noise Marine น่ะ แก๊ง Imperial Children น่ะ เออ มันจะแยกละ คือถ้าแยกขนาดนี้เนี่ย โอกาสกลับมาค่อนค่อนข้างสูงอะ่ะ แทบจะ fix เลยก็ว่าได้ แล้วก็ใน Warhammer Age of Darkness ไอ้ สามสิบเค อ่ะ มันมีโมเดลฟูกิมปีกอย่างสวยนะเป็นงูตัวใหญ่มากออกมาแล้ว เรซินออกมาปุ๊บเนี่ย ผมเดาเลยว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ออกพลาสติกต่อก็ไม่ยากเพราะว่า มันขึ้นโมเดลไว้แล้วไง เดี๋ยวก็ไปทำโมเดลพลาสติกมาหล่อ เดี๋ยว มาปั๊มอ่ะ เดี๋ยวก็ได้ อีกอย่างที่คิดว่าฟูกิมน่าจะกลับมาเพราะว่า ตัวของ Demon Primarch เนี่ย ออกมาแล้วสามก็คืออันกอน ของเวอร์วิเตอร์มอนทเลียนของเดดการ์ด ใครอะแมกนัสแมกนัสเดเลสของ Thousand Sons ฟูกิมเนี่ย Imperial Children เนี่ยครับ ของสลาเนตยังไม่มา ถ้างั้นจะเอาให้ครบสี่ก็ต้องฟูกิมมาผม ให้มัน peak ๆหน่อย แล้วก็ตัวของฟูกิมเองมีความ คลาสสิกในเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะอะ คือแกเก่งมากเรื่องการต่อสู้ครับ เพลงดาบแกสุดยอดมาก แกสู้แบบ ถ้าเอาฝั่งขนาดเพลงดาบอย่างเดียวเนี่ย top top ของ ฝั่ง Primarch เลยนะ ยิ่งเป็น Demon Primarch ไปแล้วเนี่ยยิ่งแบบเก่งขึ้นมากๆ ดังนั้น ถ้าเกิดแกไม่ติดเล่นเนี่ย ไม่ติดแบบ สลาเนตอะเออ ผมว่า Imperium น่าจะเหนื่อยกว่านี้ แต่นี่คือแกติดเล่นไปหน่อยไง โดยรวมครับ ฟูกิมอันดับหนึ่งที่มีโอกาสกลับมาสูงที่สุด ถ้าเกิดใครรอ Imperial Children ก็จังหวะนี้ครับ น่าจะเป็นช่วงที่คุณยิ้มได้ ส่วนพวกที่กลับมายากๆอีกหลายๆคนยังไม่พูดถึงนะครับ เช่น Word Bearer ลอกะ ลอก้าเนี่ย น่าจะอีกนาน ถ้าเกิดลอก้ากลับมาเดี๋ยว ไอ คอรัสคอแวกก็น่าจะกลับมาด้วย ก็น่าจะเป็นคู่กันเลยแบบ ลอก้าโผล่ปุ๊บคอคอแลกมาตามล่าเงี้ยใช่ แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่มีเรื่องของลอก้าคอแลกก็หายไปครับผม น่าจะหายไปทั้งคู่ วอลแคนอย่างที่บอกกลับมายาก ตอนนี้ถ้าเกิดสรุปทั้งคลิปนะครับ ฟูกิมของผมโอกาสกลับมาสูงสุดในปีนี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ มีอะไรสงสัยอยากคุยกันก็เชิญคอมเมนต์ด้านล่างครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ brother.